ต่อไปนี้ปีนี้จางมาเลาะ
นั่นน่ะ แล้วก็เป็นแหมอันที่ยูทูบทำแล้วก็เป็นแหม
ก็บทต่อไปนะครับบทอะไรครับ
อันที่เฮินเนี่ยมันรุ่นหนึ่งนะ แล้วรุ่นที่กำลังทุกเนี่ยแหมแล้วก็รุ่นกำลังออก
สอยฮักเคยสลีหนอเกียงซ้อนะ
นี่น่ะไม่ได้เงินนะเนาะ
ปีนี้สังก็จางมาเลาะกำคับบทต่อไปนี่แม่ซีด้าเป็นกุ้นครับ
อ๋อ ครับ
อ้ายขนาดหวางเป็นกุ้นเป่าปี
ครับช่างปี่ช่างขับพร้อมนะครับ เป็นอะไรก็ช่างมัน
ครับ
นะครับ
ปีนี้สังก็จาง
ปินสังก็จางมันเหรอ
เออ
กินหยาก็กินด้วยกันกินดินก็กินด้วยกันและกันดีด้วยกันนี่เนาะ
ครับ ครับ
แม่นะ
ภาษาลือว่าจางโหมันเลาะ
จางโฮมันเหรอ มันอีปลายเตะกัน เจ้า เฮ้ยเจ้า เฮ้ย ลาบัดเดียววันนี้ฟังต่อสอยหักเฮยสิลีนอเก่งซอสอยหักเฮยใส่ใจหน่อยตาสางปอโตจำปาเพยกับคำยอดแย้มและเปิ้นว่าเป้ามืนตุ่นลุ่มปัดตากใบ อันว่าหัวใจนางมีหมองว่าตอนนอนคงพาศาสตร์เริ่มญาติใหญ่เหมือนดังคำมาสาว ลาบาดเดียววันนี้เบาว่าเจ้าเมืองใดเปิ้นก็ได้ใส่สารมาติดต่อก็เหมือนเมาออกหูปีก็ใครมาก็สั่งปิ้นจูไปลายและแอบหม่อมจอมเปงปีก็วางเอาแก้วตานางมาปิ้นกูอันว่าหงสาข่อยก็ใครมาอยู่ซ้อนก่อนแก้วและปิ้นกูเล่นซองเสนีเนาะพี่เฮย ลาบาดเดียววันนี้สอยหักเฮยสิลีโนเก่งซอสอยหักเฮยใส่ใจหน่วยตาสางอันว่าสองเฮาหักกันปังตีสุด กันว่าเปอเมอายเบามักบ่ปันสุดก็แต่เมอายเบามักบ่ปันเสือก็จูปันกาสอยคอคำและก็แต่ ลาบาดเดียววันนี้กันว่าปอแม่หือนางนี้นางก็ตีนี้เฮาก้อยโจกันนี้ไปอยู่หมอนซ้ำซุมเฮาก้อยโจกันนี้ไปอยู่ตีกิ่วลุ่มสามเสา ปางตีสุดมันเฮ ย เฮาก้อยเอาเปิกหมากว่าแป้งให้ เฮาก้อยเอาเปิกหมากไฟแป้งหมอเฮาก้อยเอาบ่อขอหล่อขอไม่แป้งหวานกินแค่สั่งก็ตามแต่มันเตาะละพี่เอ๋ย น้องฮักอายจึงมาปบใส่กัน น้องฮักอายสะได้กอม ถึง5 วัน แล้วก็อย่างนี้ก่อนแล้ว สมมติว่าสาว17เนาะ บ่าว19บ่าวสาวก็เป็นแลนติดกัน
อ๋อ สรุปคือ
บ่มีสังก็เตะแล้ว
พากันหนีครับ
แม่บังสุดถึงซื้อก็เตะแล้วเนาะเอากระสอยขอคำก็พอแหละ
ปาก็กระสอยข้อคำมาหมอฮีเนาะ
เอากระสอยขอคำก็พอแหละอย่างอื่นเบาก็ได้
นะครับ ก็เป็นอันจบเรียบร้อยนะครับ จะเป็นอะไรก็ช่าง